มา
ที่มาที่มาร์กหน้านี่ไม่จำเป็นเนาะ
ที่ mark หน้าเหรอ
แต่
มันคืออันไหนวะ
คืออะไรวะ
<laughs> ไอไอไอที่มันวางลงไปแล้วก็กดเป็นเหมือน smoke อะ
อ๋ออันนั้นน่ะจำเป็น
อ๋อ
อ๋อ
จำเป็นมากเลย
จะเอากล้องมาใช่แล้วเธอก็มาติดตรงตรงน้องคิวจอย
เอ้ย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ติดสพีอะไร
ฮะ scope ไง
สโคบเหรอ
เออ
ช่วยเล็งด้วยนะ
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ยช็อตช็อตช็อต
บังมันมันบัง <chuckles>
ติด scope
แต่มันก็ได้ได้อยู่นะ
เออเชี่ยมันไม่เห็นนะเนี่ยมันไม่เห็นกล้อง โอ้ยังเซียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ยเฮ้ย หันแน่เอ้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูซ้อมมานะกูซ้อมมา
นี่เดี๋ยวกูติดสมองลิงไว้ตรงนี้
Alarm bot out.
ซ้อมซ้อมมา
แล้วข้างในกูจะวางของเล่นเอาไว้
โอ้ย ไอไอเล็กเจ็บมากไอเล็กเจ็บมาก <laughs> โดนอีกแล้วเหรอ
กูบังกูบังกูบังไอ้คิดเจ๊อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไง
Healing.
เอาเดี๋ยว
ครับนี่ไม่กลัว
เฮ้ยเดี๋ยว
Down. Spike down B.
กูขอโทษกูผิดเอง
เนี่ยถ้ามึงดูกูทำให้มึงกูทำให้มึงภูมิใจอ่ะเนี่ย
Reloading.
ไอ้ไอ้ไอ้ทำมันกระโดดย้วยฝั่งไอ้เจ็ดเฉย
คุณ รีบตายจังอ่ะ
Wall raised.
เฮ้ยหนุ่มวิศวะ
ไอเจ๊หัวแตก
ช่วยได้ช่วยได้
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เฮ้ยโดดไปไหนนะ มา ดิสัส
One down.
เฮ้ยระวังนะอยู่กู
ไปเอา อยู่กับมึงแล้วบอกกูทำไม หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่อย่างเนียนอะคุณ
หนึ่งสองสาม
มุมอะไรมุมอะไร
ไม่พลาด หนึ่งสองสาม
อยู่มันอยู่มันอยู่
โอ้ยเอาไอ้เชี่ยกูออกมารับกระสุน
ใครก็ได้รอเคลียร์ให้หน่อยเลย
ได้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 เดี๋ยวกูจะเข้าไปวางกูจะวางสมองลิงไว้ตรงนี้เหมือนกัน
Alarm bot out.
แล้ว
เอ๊ะจะติดตรงนี้
โอ้ยกดผิด
ติดแท็บ
เอ่อไข่สโมก ไอ้
<laughs> กดผิดโทษทีโทษที
ไอ้สัตว์
<laughs> กดผิดกดผิด
ไอ้เหี้ยมึงก็คอนเทนต์เกิน
ไอ้ปูนพร้อมยังปูนพร้อมยัง ปูนพร้อมยัง
ไม่เอาวินเลยมั้งเนี่ย
ไม่ไม่
Get out of my way.
มายังปูน
ไม่ไม่ได้คอนเทนต์เลย
เอานะเอานะ
Reloading.
เอาครับเอาครับ
หนึ่งสองสาม
Barrier created.
เข้าไป
Blocking sight.
เอาไป
อย่าง เนียน
Blocking sight.
ไม่มีใครรู้
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
Enemy spotted. Placing swarm grenade.
ชิบหายแล้ว
ฝากอยู่ฝากอยู่
Turret out. Swarm grenade out.
หน่วยออกมาเฮ้ยมีตัวติดตรงกลาง
เฮ้ยตกใจ ตรงกลางเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
มีตัวติด ข้างหลัง
Ah!
จบ
Killed my bot.
<laughs> เดี๋ยวช่วยปุ้นคนนึง
One enemy remaining.
เออ
Down.
market market
โอ้โหเชี่ยเราเซียนกันเกินน่ะ นี่กูวางสมองวางสมองลิงไว้ตรงนี้
กูสโมกพลาดมาแล้ว
Placing alarm bot.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วกูวางเตเลไว้ตรงนี้
Placing sentry.
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปด้วยมากูไปด้วยไอ้เหี้ย
เอ้า ใครไม่ปิดประตูวะ
ไอ้
Welcome to my world.
ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วย ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายตรงกูเยอะมันเดินออกมา
เจ็บมากเจ็บมาก ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเชื่อก็ได้
Delete. Perfect.
ช่วยช่วยช่วยเออ
โอ้โหลบ เจ็ดสี่
Your duty is not
อุ้ยสวยครับ
โอ้โหทันที
สวยครับ
ดิฟทันที
ลบเจ็ดสี่ลบเจ็ดสี่มาเร่มาเด้
Initiated.
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
มาเด้ มาเด้
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งเล่นออฟ
อุ้ยอุ้ยผิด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 
อยู่กลางอยู่กลางอุ้ย
มันเจอ
Placing swarm grenade. Placing send swarm grenade out.
พาราน้อยพาราน้อย
ติดอะไรวะเนี่ย
Placing alarm bot.
พาราน้อยนี่เยอะไหม
มันเข้าไม่ได้
ไม่อะ
อุ้ยระเบิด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 
เฮ้ย ไอ้เจ็ด
มันมันหายไปแล้ว
บังกูอีก
Down.
ไอ้หลังวะน่ะ
Enemy spotted A.
กูจะไปฮิวเพื่อน
For you.
เอ๊ะ
เฮ้ยหลังหลังหลังจริงหลังจริงหลังจริง
หลังเหรอหลังเหรอ
หลังหลัง
บ้านเกิดเราบ้านเกิดเรา
โอเค เคเลยเคเลย
โอ้ย
Barrier created.
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหนื่อยจัง
อ้าวชิบหายเพื่อนตาย
แต่ไม่ต้องห่วงวิศวกรสองคนดูแลมึงอย่างดี
เฮ้ย
เกี่ยวกู
เฮ้ย
มีตัวนั้น
ไปแล้ว
ไม่นะ
มีตัวนั้น
Thirty seconds left.
เรากำลังโดนชาร์จ
โอเคโอเค มา
มา
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
มีตรง นี้ด้วย
ไหนอะ
โอ้โอ้ชิต
Uh, Sage kill.
สี่สิบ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 
Good.
ไหนอะ
เฮ้ย
Fire in the hole! Ten seconds left.
อุ้ย
ระวัง
Last.
เฮ้ยทีเออเออคิวจอยกับกูคิวจอยกับเศษมัน combo ได้เนี่ยมึงวาง turret ไว้ตรงนี้แล้วมึงก็โดดขึ้นไปบน turret ใช่ป่ะแล้วกูก็จะ wall ขึ้นไป
เพื่อ
เพื่อที่มึงจะได้ไปอยู่ข้างบน
แล้วถ้ามันไม่ออกมา
I dropped the spike. I got the spike.
เฮ้ยใครบังวะเนี่ยไอ้ชี้เจ๊แม่งเลยกูจะยิงเลย
เจมดูกู wall เดี๋ยว
ไหนวะ เนี่ยเหรอแล้วมันขึ้นได้ไหม
อุ้ย สว่าฆ่าใครอ่ะ
โซว่าไม่ใช่กู
หนูหหนูเนี่ยแหละ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
<laughs> โดนประเดิม
เมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
Placing sentry.
อืม
ไอ้
อืม
จะบูลลี่เหรอ
โทษที
ลุย
Initiated. Party's over. Reloading. Enemy spotted A. What's this?
เจ็ดอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่
โอ๊ย
เออ
Blocking sight.
Viper ร้อยสามสิบอยู่ตรง กลาง
Calling my bot.
อ้าวบอมอยู่
อยู่ตรง garden อะ
บอมบอมบอม
บอมอยู่กับ
เออบอม
เอ
เอ่อ
บอ่มบอม
อ
บอมบอมบอมบ
บอม
บอมบอมบอมบะระดอมบอม
อม
บอมบอมบอม
บอม
อืม
บอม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 
บอมบอมบอม
บอมบอมนี่อะไรวะ
กูเชื่อใจเพื่อนฝากข้างบน
Found them.
อุ้ย
Enemy spotted A. Last player standing.
โอ้โห
หัวแตก
เสียใจมากเสียใจมาก
One enemy remaining.
กด skill เลยเพื่อนกด skill เลย
Clutch.
เออ
Swarm grenade out.
ไม่ไม่ใช่ตอนนี้เพื่อน
อ้าว
ไม่ถอยหน่อยล่ะ
มันสั่งให้กด skill ไม่ได้สั่งให้ถอย
อุ้ยนั่นแหละ
ใครยิงตูดเดี๋ยว
For you.
เออเขาตาลายวะ
ไอ้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
<laughs>
Swarm grenade out.
อุ้ย
นั่นกูข้ามหมกป่าอ่ะข้ามหมกป่า
Swarm grenade out.
ไอ้ยาเป็นผีอ่ะ
มึง warp ได้
เราจะไปไหนดีนะ
เอ่อไป
เรา
บ้านฟ้าปะนะ
เรามีจุดมุ่งหมายไหมฮะไปไป
เดี๋ยวมันเงอะเลย
พรุ่งนี้เลย <laughs>
เงอะ